จัดเซ็ต10,000 บาทได้อะไรบ้าง ไปดู นี่ขันท่อนเดียวเนี่ยดู action น้าเบียร์88สวัสดีครับผมวันนี้ลูกค้าจัดชุดนะบอกเลยว่าจัดชุดเนี่ยมันง่ายมากแค่โอนเงินมาเราก็จัดให้แล้วนะครับอันเนี้ยลูกค้ายังไม่ทันได้ดูของไม่ดูอะไรนะโอนมาให้เรา10,000เลยก็จัดให้เต็มระบบเลยครับเป็นไงลูกค้าใจมาเราใจกลับนะครับบอกเลยว่าจัดอะไรบ้าง รอก SLX DC นะครับลูกค้าอยากได้เป็นตัว XT แต่ว่าตัว XT ที่ร้านน้าเบียร์หมดนะครับแล้วของในสต็อกก็หมดก็ได้เป็นตัวธรรมดาไปนะมันต่างกันแค่ IDC 4 กับ IDC 5 แล้วก็ดีไซน์เล็กๆน้อยๆนะครับแต่ว่าการใช้งานเนี่ยเหมือนกันนะครับเป็น DC เหมือนกัน spool MGL เหมือนกันแล้วก็ตีเหยื่อเบาได้นะครับคันที่ให้ไปเนี่ยตัวนี้เป็น Tail Walk นะครับ คันที่ให้ไปนะครับตัวนี้นะเป็น Tail Walk นะครับ Fulex X นะครับไกด์จะเป็นฟูจิทุกไกด์เลยนะครับดูตรงนี้นะเห็นไหมที่ขานี่จะมีสแตมป์ฟูจิอยู่นะครับ จะมีสแตมป์ฟูจิอยู่แล้วก็ตัวคันเนี่ยมีประกันไม่ต้องห่วงตัวคันมีประกันแล้วตัว blank จะได้เป็นลาย X Cross นี่เป็นไง นะ ราคารอกเท่าไหร่รู้ไหมราคารอกอ่ะ 7,000 ราคาคันอ่ะ 3,400 นี่ 10,400แล้วนะ 10,400แล้วนะ สายตัวนี้เป็นถัก8นะครับถัก8เป็นงานจากญี่ปุ่นนะ มันเป็นสายโหลดนะครับของ Black Evil นะครับ PE 2 หน้าตัดอยู่ที่ 0.17 นะ PE 2 ปกติหน้าตัดจะอยู่ประมาณสัก 0.23 นะแต่นี่ 0.17 ครับเป็นสลับสี ลูก10 เมตรนะเป็นสายเส้นเล็กครับ ตีดีแน่นอนนะครับเนี่ยเกินหมื่นแล้วเดี๋ยวมีเหยื่ออีกแล้วเดี๋ยวมีกิฟอีกโอ้ครบเซ็ตนี่ยังไม่รวมค่าส่งนะท่อยาวๆนี่ค่าส่งเป็นร้อยเอาท่อไปไหนท่อไปนู่นแล้วส่งใส่ท่อเลยนะ ค่าส่งเป็นร้อยลูกค้าใจมาเราใจกลับครับผมจัดเซ็ตสวยๆแบบนี้จัดไปครับถ้าสนใจ อยากได้เซ็ตสวยๆแบบนี้ก็ทักมาหาน้าเบียร์ได้นะครับน้าเบียร์จัดให้ได้นะดูคันเนี่ยคันอย่างสวยนะครับสวยมาก โอ้โหงานดีงานดีนะครับเวท87นะฮะเล่นปลาช่อนนี่เพียวๆเลยแล้วเดี๋ยวอันนี้เป็นเหยื่อในชุดนะครับมีกระดี่มีกิฟเท็กซัสหัวงัวแตกกบยาง2ตัวสายช็อค แล้วดูนี่ต่อสายช็อคให้ด้วยเล็กๆสวยๆนะปมเล็กๆสวยๆครับ สุดอยู่แล้วนะ คุ้ม คุ้มยิ่งกว่าคุ้ม ลุยขอบคุณที่อุดหนุนครับเดี๋ยวจะส่งให้ครับผม ขึ้นสายให้ด้วยเป็นไงบริการดีไหม